สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ที่ไม่เหมือนใครนะคะ Saab เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนค่ะ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาได้ชื่อว่า Smart Fighter เลยนะคะ
ครับผม
จุดเด่นเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่แค่เร็วหรือล่องหน แต่เป็นเรื่องความฉลาด ความสามารถในการปรับตัว แล้วก็เอ่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้มากกว่า
ใช่เลยครับ
ภารกิจวันนี้ของเราก็คือ มาดูกันว่าแก่นของมันคืออะไร ทำไมแนวคิดเครื่องบินคิดได้เนี่ย มันถึงสำคัญแล้วอะไรที่ทำให้ Gripen มันเอ่อแตกต่างจากเครื่องบินอื่น ๆนะคะ มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยไหมคะ เหมือนว่ามันเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของสวีเดนโดยตรงเลย
ใช่ครับ คือปรัชญาการออกแบบทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความต้องการเฉพาะของสวีเดนจริง ๆ โดยเฉพาะหลักการที่เรียกว่า บาส เก้าสิบ นะครับ
บาส เก้าสิบ
ครับ หลักการนี้คือเขาต้องการให้เครื่องบินเนี่ยสามารถกระจายกำลังไปปฏิบัติการจากฐานบินสำรอง หรือแม้กระทั่งเอ่อถนนหลวงที่ปรับปรุงแล้วก็ได้ครับ
โห ใช้ถนนเลยเหรอคะ
ครับผม นี่เลยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ Gripen ต้องถูกออกแบบมาให้ทนทานมากๆ แล้วก็บำรุงรักษาง่ายๆเอ่อใช้คนน้อย แล้วก็ต้องขึ้นลงระยะสั้นหรือ S T O L ได้ดีเยี่ยมครับ คือใช้ทางวิ่งแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็พอแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้คิดแค่ใช้ในสนามบินใหญ่ ๆ แต่คิดเผื่อไปถึงการใช้งานภาคสนามจริง ๆ บนถนนเลย ซึ่งเอ่อตรงนี้ก็คงส่งผลต่อเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะ ความง่ายในการดูแลรักษาเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ ความง่ายในการซ่อมบำรุงด้วยทีมงานภาคพื้นดินที่อาจจะไม่ต้องใหญ่มาก อาจจะเป็นทหารเกณฑ์ก็ได้นะครับ บวกกับเขาใช้เครื่องยนต์เดี่ยว ซึ่งมันก็เอ่อประหยัดแล้วก็ไว้ใจได้
ค่ะ
ทำให้ Gripen เนี่ยมีต้นทุนต่อชั่วโมงบินหรือ ซี พี เอฟ เอช ต่ำมากรุ่นหนึ่งเลยครับ อยู่ที่ประมาณเอ่อ สี่พันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ
สี่พันเจ็ด
ครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่อาจจะสูงกว่านี้เยอะ หรืออาจจะเกือบเท่าตัวเลยก็มีครับ อันนี้คือความคุ้มค่าเชิงกลยุทธ์ที่มาจากปรัชญาการออกแบบจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่การลดสเปค
อืม ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องสมรรถนะบ้าง มันใช้ปีกแบบ Canard Delta ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ด้านหน้าเล็กๆ กับปีกสามเหลี่ยมใหญ่นะคะ ซึ่งช่วยเรื่องแรงยกและความคล่องตัวสูง แล้วก็เหมือนเคยได้ยินว่าจริง ๆ แล้วมันออกแบบมาให้ไม่เสถียรนิดๆด้วยซ้ำเพื่อให้ตอบสนองไวสุดๆเหรอคะ
ใช่ครับ คือมันมีสิ่งที่เรียกว่า relaxed stability หรือความไม่เสถียรโดยธรรมชาติอยู่หน่อยๆ ซึ่งปกติมันจะคุมคุมยาก
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมด้วยระบบ Digital Fly-by-Wire หรือ เอฟ บี ดับเบิลยู ที่ซับซ้อนมากครับ คือคอมพิวเตอร์มันจะคอยปรับแก้ให้ตลอดเวลาหลายพันครั้งต่อวินาทีเลย
อ๋อ
ครับทำให้ได้ความคล่องตัวสูงสุดออกมา แต่ก็ยังบินได้ปลอดภัยหายห่วงครับผม
แล้วความคล่องตัวนี้ก็ถูกพัฒนาไปอีกในรุ่นล่าสุดคือรุ่น อี เอฟ ใช่ไหมคะ เห็นว่าไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็กน้อย แต่เหมือนออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเลย มันต่างจากรุ่น ซี ดี เดิมเยอะไหมคะ
เอ่อ เรียกว่าเป็นเครื่องบินลำใหม่เลยก็ว่าได้ครับ รุ่น อี เอฟ เนี่ยใช้เครื่องยนต์ใหม่ เอฟ ซี หนึ่ง ซี จี ที่แรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทำให้ทำ Super Cruise ได้
Super Cruise
ครับ คือบินด้วยความเร็วกว่าเสียงโดยที่ไม่ต้องเปิดใช้สันดาปท้ายหรือ afterburner นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะ แล้วก็โครงสร้างก็ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น บรรทุกเชื้อเพลิงภายในได้มากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับทำให้รัศมีทำการหรือระยะปฏิบัติการนี้เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือห้องนักบินครับ เป็นแบบจอภาพขนาดใหญ่จอเดียวเลย ที่เรียกว่า Wide Area Display หรือ ดับเบิลยู เอ ดี เหมือนเครื่องบินยุคที่ ห้า เลยครับ
ค่ะ แต่จุดที่น่าจะเป็นไฮไลท์จริง ๆ ที่ทำให้มัน smart สมชื่อ ก็น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมระบบ avionics หรือระบบ electronics การบิน ที่เขาเรียกว่า split avionics อันนี้มันทำงานยังไงเหรอคะ ฟังดูน่าสนใจมาก
ครับผม อันนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนเกมหรือ Game Changer เลย แนวคิดหลักๆก็คือ เขาแยกซอฟต์แวร์ส่วนที่ควบคุมการบิน ที่สำคัญต่อความปลอดภัยมากๆ หรือ Flight Critical ออกจากซอฟต์แวร์ส่วนที่เกี่ยวกับภารกิจหรือ Mission Critical
อ๋อ
ครับ พวกระบบอาวุธ ระบบเซ็นเซอร์ หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เนี่ย แยกออกจากกันชัดเจนเลยครับผม
เหมือนกับว่าเราแยก โอ เอส ของโทรศัพท์ออกจากแอปต่างๆ ที่เราลงเพิ่มใช่ไหมคะ จะอัปเดตแอปก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ โอ เอส หลัก
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ คือหลักการคล้ายๆกันมาก ทำให้เวลาจะอัปเกรดความสามารถใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ อาวุธรุ่นใหม่ หรือระบบป้องกันตัวอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันทำได้เร็วมาก ถูกมาก แล้วก็ง่ายมากครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับไปทดสอบและรับรองระบบควบคุมการบินใหม่ทั้งหมด ซึ่งตรงนั้นมันซับซ้อนแล้วก็แพงมากๆครับ
จริงด้วยค่ะ
ครับ ซาบเขาเรียกสถาปัตยกรรมแบบนี้ว่า Agile Avionics ครับผม มันทำให้ Gripen พร้อมที่จะปรับตัวรับภัยคุกคามใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา แทบจะไม่ต้องรอการอัปเกรดใหญ่ๆ กลางอายุ หรือ เอ็ม แอล ยู เหมือนเครื่องบินแบบอื่นๆ เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอมีสมองกลที่ฉลาดปรับปรุงง่ายขนาดนี้แล้วเนี่ย ประสาทสัมผัส หรือพวกเซ็นเซอร์กับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรุ่น เอฟ อี มันต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ มีอะไรเด่นๆ บ้างคะ
ครับสำหรับรุ่น อี เอฟ เนี่ย แน่นอนว่าใช้เรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่แล้วนะครับ มันติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน แล้วก็ถูกรบกวนสัญญาณได้ยากกว่าเรดาร์แบบเก่า
ค่ะ
แต่ที่พิเศษมาก ๆ ของเรดาร์ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า บน Gripen อี เอฟ คือมันติดตั้งอยู่บนกลไกที่เรียกว่า Swash Plate ทำให้ตัวเรดาร์มันหมุนส่ายซ้ายขวาได้ด้วยครับ
หมุนได้ด้วยเหรอคะ
ครับผมทำให้มุมตรวจจับมันกว้างมาก ๆ ถึงบวกลบร้อยองศา หรือรวม ๆ แล้วเกือบ สองร้อย องศาเลยครับ
โห กว้างมาก
ครับ ข้อดีคือทำให้นักบินสามารถยิงอาวุธนำวิถีระยะไกล อย่างเช่นขีปนาวุธมิติออร์แล้วก็สามารถหันเครื่องบินหลบหลีกได้เลย โดยที่เรดาร์ยังคงหันไปจับเป้าหมายและนำวิถีให้จรวดต่อไปได้ ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบได้เยอะเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นอกจากเรดาร์แล้วก็ยังมี ไอ อาร์ เอส ที หรือ Infrared Search and Track ชื่อ Skyward G ครับ เอาไว้ตรวจจับความร้อนจากเครื่องบินข้าศึก โดยที่เราไม่ต้องปล่อยสัญญาณอะไรออกไปเลย เป็นแบบ Passive
ค่ะ
แอฟมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู Suite ที่ชื่อ Arexis ครับ อันนี้ใช้เทคโนโลยีแกน เอ เอส เอ ที่ให้กำลังส่งสูงมาก ทำให้การทำสิ่งที่เรียกว่า Digital Stealth หรือการล่องหนทางดิจิทัล ด้วยการก่อกวนหรือลวงสัญญาณเรดาร์ข้าศึกเนี่ย มันมีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ ครับ
ฟังดูเป็นเครื่องบินที่เน้นเรื่องการปรับตัวแล้วก็สงครามข้อมูลข่าวสารจริง ๆ เลยนะคะ แล้วอนาคตล่ะคะ มีการพัฒนาอะไรต่อยอดจากความสามารถตรงนี้อีกไหมคะ
ล่าสุดเลยครับ Saab กำลังทดสอบระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ชื่อว่า Centaur บนเครื่อง Gripen E จริง ๆ เลยนะครับ
ทดสอบ เอ ไอ บนเครื่องบินรบเลย
ครับผม ในโครงการชื่อ Project Beyond เป้าหมายคือให้ เอ ไอ ช่วยนักบินประมวลผลข้อมูลมหาศาลในสนามรบ และก็ช่วยตัดสินใจในสถานการณ์ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ได้ดีขึ้น
ค่ะ
การที่เขาสามารถนำ เอ ไอ มาทดสอบบนเครื่องบินรบแนวหน้าได้เร็วขนาดนี้ เอ่อ เหมือนว่าใช้เวลาแค่ประมาณ หก เดือนเองนะครับ จากแนวคิดเริ่มแรกไปสู่การบินทดสอบจริงได้เนี่ย
โห เร็วมาก
ครับ ก็ถือเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับ ถึงพลังของสถาปัตยกรรม Split Avionics ที่เราคุยกันไป ว่ามันเอื้อต่อการพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ได้รวดเร็วและคล่องตัวมากจริง ๆ
อืม ค่ะ สรุปแล้วเนี่ย จุดแข็งจริง ๆ ของ Gripen ก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ความเร็วสูงสุด หรือว่าการล่องหนทางกายภาพ แบบที่เราเห็นในเครื่องบินยุคที่ห้าซะทีเดียว แต่เป็นเรื่องความฉลาด ความสามารถในการปรับตัวที่รวดเร็วมาก ๆ ผ่านสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ที่มันยืดหยุ่น การครองความได้เปรียบในสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เรื่องความคุ้มค่าตลอดอายุการใช้งานด้วยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามันถูกสร้างมาเพื่อคิดให้เหนือกว่าคู่ต่อสู้
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับ และเอ่อจุดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ น่าขุบคิดต่อสำหรับอนาคตเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
ในยุคที่ซอฟต์แวร์มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ภัยคุกคามทางไซเบอร์ สงครามอิเล็กทรอนิกส์มันพัฒนาไปตลอดเวลาเนี่ย บางทีความได้เปรียบที่ยั่งยืนจริง ๆ ของเครื่องบินรบในอนาคต อาจจะไม่ได้อยู่แค่รูปทรงทางกายภาพที่ล้ำยุคเพียงอย่างเดียว
อืมสำหรับอนาคตของสงครามทางอากาศเลยนะคะ